รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สบาย ทางเรียบทางง่ายมากเดินง่ายมากค่ะ
เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ ไม่ลื
ไม่ลืมได้เลย
ม
สบาย ทางเรียบทางง่ายมากเดินง่ายมากค่ะ ดีนะพี่เขายึดติดใช่ไหม
ไม่ครับยึดตอนล้มเลยครับ
ก็หันไปหา
เช้าวันนี้รถขับเคลื่อนโฟร์วีลสี่ล้อนำขวัญและทีมงานมุ่งหน้าสู่ป่า บนเส้นทางดินลูกรังเล็กๆที่สองข้างทางโอบล้อมไปด้วยพันธุ์พืชหลากหลาย จุดหมายปลายทางของการเดินทางในวันนี้คือเขาช่องติง วันนี้ขวัญนัดกับเทศบาลตำบลพรุในและชาวบ้านในชุมชนมาเดินป่าสำรวจป่าต้นน้ำพื้นป่าสำคัญที่ชาวบ้านตำบลพรุในเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาพร้อมใจกันปกปักทรัพยากรท้องถิ่นอย่างพื้นป่าชุมชนบนเขาช่องติง ป่าต้นน้ำ ป่าไม้แห่งชีวิตของชุมชนค่ะ เหนื่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะขวัญนำผู้ชมนั้นเดินทางมาสำรวจป่านะคะมาสำรวจความสมบูรณ์กันในพื้นที่เทศบาลตำบลพรุในนะคะที่เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงานั่นเองนะคะตรงนี้ค่ะเป็นอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะคะเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจพื้นที่ป่าที่นี่นะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านนี่แหละค่ะอาศัยเป็นเส้นทางสัญจรนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่เขาช่องติงกันนะคะจะขึ้นไปดู ผืนป่าสมบูรณ์ที่นี่นะคะ เพราะว่าชาวบ้านนั้นเขาได้ปกปักผืนป่านะคะ เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ชาวบ้านเขาจะมีเหมือนไปสร้างเป็นบ่อน้ำสำหรับการใช้น้ำในชุมชนนะคะ รวมทั้งยังมีผืนป่าที่เทศบาลตำบลผู้ในนั้นได้กันพื้นที่เพื่ออนุรักษ์แนวป่าเอาไว้ค่ะ ตามมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบ่อน้ำนะคะสำหรับให้ชาวบ้านที่สัญจรไปมาบริเวณนี้นะคะ ใช้เส้นทางนี้หรือจะเดินขึ้นเขานะคะ สามารถที่จะแวะมาดื่มน้ำตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็ทั้งคนและสัตว์ก็มาดื่มได้ค่ะ จะเห็นว่าน้ำใสมากเลยนะคะ นี่นะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านเขาขุดเอาไว้เราคงเคยได้ยินคำว่ามีป่า มีน้ำ มีชีวิต เพราะมีป่าน้ำจึงสมบูรณ์ เพราะมีน้ำป่าจึงร่มรื่นเขียวขจี และเพราะมีป่า มีน้ำจึงมีสิ่งมีชีวิต สามสิ่งที่เกื้อกูลกัน ได้สร้างระบบนิเวศทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ให้แก่พืช สัตว์ป่า และมนุษย์ นี่คือความสำคัญของป่าไม้ ป่าต้นน้ำ เพราะป่าไม้คือชีวิต พื้นป่าตรงนี้เรียกว่าอะไรมีความสำคัญยังไงในพื้นที่บ้างคะ
คือเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติเป็นแหล่งน้ำบ่อน้ำธรรมชาติของชุมชน
อืม
ที่ขุดบ่อเอาไปใช้อุปโภคและบริโภค
อืมค่ะ
ของแต่ละหมู่บ้าน
ก็เรียกว่าเป็นผืนป่าที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของชุมชนในตำบลพรุในนี้ใช่ไหมคะ อย่างตรงนี้เรียกว่าเขาอะไร
ครับผม ช่องติง
เขาช่องติงนะคะ วันนี้เราจะมาดูความสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าที่เขาช่องติงกันนะคะ บอกว่าชาวบ้านนั้นได้ปกปักรักษาไว้อย่างไร รวมทั้งเป็นเหมือนพื้นป่าต้นน้ำของชุมชนด้วยคุณผู้ชมคะนี่คือเส้นทางที่เราจะเดินลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางเส้นทางนี้พร้อมกับชาวบ้านที่เทศบาลตำบลพรุในนะคะ ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะไปทางก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ เพราะฝนมันตกมันก็จะลื่น ก็มีจับกิ่งไม้ไปนะคะ ระวังระวัง
แต่ว่าง
ใช่ค่ะ ถ้าลื่นพี่ช่วยจับไว้ด้วยนะ
จับยิงหมายไว้ให้แน่นเลยกันเนี่ย
ใบไม้มันลื่นนะคะ ฝนมันตก เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นบ่อน้ำบ่อธรรมชาติแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายบ่อนะคะ ซึ่งก็จะนำไปใช้ในชุมชน อย่างตรงนี้เป็นบ่อของสำหรับนำไปใช้ที่มัสยิดนะคะ ก็จะมีของชาวบ้านอีกหลายบ่อที่นี่เลยค่ะ เรียกว่าตรงนี้นั้นเป็นผืนป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์มาก ตามขวัญมาค่ะ สำหรับการสำรวจป่าต้นน้ำเขาช่องติงตำบลพรุในของเทศบาลตำบลพรุในเพื่อต้องการฟื้นฟูป่าชุมชน ควบคู่กับการพัฒนาสู่ความยั่งยืนและความมั่นคงต่อไปค่ะ พร้อมๆกับการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักและห่วงแหนผืนป่าแหล่งต้นน้ำของชุมชนด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเราก็เดินกันมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมาเจอกับบ่อน้ำอย่างที่เห็นตรงหน้านี้ ตรงนี้เป็นบ่ออะไรยังไงคะ
คือเป็นบ่อของ ชุมชนเป็นบ่อธรรมชาติ
เป็นบ่อธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ตรงนี้ก็คือวิธีนำไปใช้ก็จะเห็นว่ามีท่อใช่ไหมคะ
ครับ
ชาวบ้านก็จะมาต่อท่อจากบ่อ แล้วก็สูบน้ำไปใช้ในชุมชน ก็คือมีน้ำใช้ทั้งปีเลยนะคะ อย่างผืนป่าตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างกับชุมชนนะคะ
คือชาวบ้านได้อนุรักษ์กัน มาตั้งหลายปีแล้วครับตั้งแต่ก่อนมานะครับเป็นชุมชนที่ ปกปักรักษาไว้นะครับจุดนี้ ครับ
ค่ะ ก็คือว่าเป็นผืนป่าสำคัญของชุมชนที่ชาวบ้านก็ร่วมกันดูแล ยังมีอีกหลายบ่อใช่ไหมคะแบบนี้หรือว่าเฉพาะบริเวณตรงนี้
มีอยู่หลายบ่อข้างล่างก็มีแล้วก็เนินเนินบนก็มี
ด้านบนก็มีอีก จะเห็นว่ามันจะมีท่อนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ระยะทางอีกกี่กิโลคะรอง อีกสองกิโลนะคะ สองกิโลคือเส้นทางสบายใช่ไหมคะ
ธรรมชาติเลยเส้นทางสบายไปหมด
<laughs> รองว่าเส้นทางธรรมชาติเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เราก็เดินขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมาเจอกับอีกหนึ่งบ่อน้ำตรงนี้
ครับ
ดูแบบแบบว่าเหมือนเพิ่งขุดใหม่เลยใช่ไหมคะ
ครับพับพึ่งกุดใหม่ครับ
เพิ่งขุดใหม่
ครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาติเหมือนกัน
บ่อธรรมชาติครับ
ค่ะ อย่างบริเวณที่เขาช่องติ่งเนี่ยจะมีบ่อธรรมชาติแบบนี้ จากที่เราเคยเดินสำรวจเนี่ยเราเห็นประมาณสักกี่บ่อได้คะ
ผมคิดว่าประมาณสัก เกือบ สามสิบบ่อครับประมาณยี่สิบกว่าบ่อครับคือจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นบ่อเก่าๆนะครับ
โอ้โห ค่ะ
เสร็จแล้ว คือพื้นที่หรือว่าเนื้อที่มันอาจจะไม่มีที่ขุดแล้วเขาก็ร่น การขุดขึ้นมาบนเขาสูงขึ้นมาอีกนิดนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็คือการขุดเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะรับรู้กันว่าใครจะไปขุดตรงไหนอะครับก็
อ๋อ
ครับก็จะรับรู้กันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ทราบว่าเป็นบ่อของใครครับ
ค่ะก็คือว่าแต่ละบ่อที่เราเห็นระหว่างทางที่เราเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นบ่อแบบธรรมชาติแบบนี้แล้วก็จะมีคือทุกบ่อจะมีเจ้าของอยู่แล้วว่าตรงนี้เป็นบ่อใครบ่อใครถ้าสมมุติว่าบ่อนี้เป็นบ่อของบางอ้ำ
ครับ มีเจ้าของครับ ครับ ครับ
เพื่อนก็จะไปต้องไปหาบ่ออื่นที่เป็นบ่อของตัวเองต่อไปใช่ไหมคะแต่เป็นบ่อน้ำธรรมชาติ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นั่นแสดงว่าตรงนี้เป็นเหมือนผืนป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากจริงๆ
สมบูรณ์มากครับ
ค่ะก็คือน้ำในบ่อธรรมชาตินี่ก็จะแบบมีทั้งปี
มีทั้งปีครับแต่ว่าในฤดูแล้งอะอาจจะไม่เยอะเท่าฤดูฝนนะครับ
อืมค่ะส่วนมากนำไปทำไงคะ
ก็เอาไปใช้ดื่มกินอาบอะไรพวกนี้ครับใช้อุปโภคบริโภค
อืมก็คือดื่มได้ดื่มได้ด้วย
ครับ ดื่มได้ด้วยครับแต่ว่าต้องอาจจะกรองนิดนึงครับ
ค่ะ อื
เพราะว่าเหมือนถ้าเอ่อเราขุดบ่อไว้นานๆนะครับก็คือตะกอนในท่อมันจะสะสมครับ
ม ค่ะ อย่างที่เขาช่องติงเนี่ยเราได้เดินขึ้นมาสำรวจเนี่ยเมื่อช่วงไหนยังไงคะนานแล้วหรือยังที่เราแบบมาเจอ
คือเราเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ปกปัก
ค่ะ
ทรัพยากรท้องถิ่นด้วยก็จะมีการสำรวจทุกเดือนครับ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจแหล่งน้ำแล้วก็สำรวจพันไม้พันธุ์พืช
อืม
พันธุ์สัตว์นะครับแล้วก็ชีวภาพด้วย
ค่ะ อย่างทีมที่สำรวจก็คือทีมที่เดินทางกับเรามาในวันนี้นั่นเองเป็นทีมงานของเทศบาลตำบลพรุในนะคะ
ครับ ครับ แต่ก็จะมีนักเรียนและก็ชาวบ้านเข้ามาร่วมด้วยครับ
โอ้ ค่ะอย่างนักเรียนนี่ที่มานี่คือเราต้องการที่จะปลูกฝังให้เด็กๆได้รู้จักป่าต้นน้ำแล้วก็รักและหวงแหนผืนป่าผืนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ครับ ให้เขารู้จัก พืชรู้จักสัตว์แล้วก็ทรัพยากรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าอยู่ในท้องถิ่นนะครับ
อืม ค่ะ ตรงนี้เรามาได้ครึ่งทางยังคะบางอ้ำบอกให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
เกินครึ่งทางเลยครับ
อ๋อเกินครึ่งทางแล้วก็คือมีอีกนิดนึงแปลว่าด้านบนยังคงมี
ครับ ครับ
อ่าบ่อน้ำธรรมชาติแบบนี้อยู่อีก
บ่อน้ำอาจจะเริ่มหมดแล้วครับเพราะว่าข้างบนเนี้ยเนี่ยก็คือป่ามันจะน้อยแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อืมและข้างบนจะมีอะไรคะ
ก็จะเป็นสันเขาครับ
สันเขา
แล้วเราก็จะวกกลับมาจุดเริ่มต้นที่ว่าเราเดินกันมาครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับ
บางอ้ำนำทางไปเลยค่ะ
ครับครับ
วันนี้ทางค่อนข้าง จะลื่นชันนิดหน่อยใช่ไหมคะต้องระมัดระวัง
แต่ว่า สำหรับคนที่ว่าเข้ามาประจำก็เป็นถือเป็นเรื่องปกติแล้วครับ
แต่อย่างขวัญนี่คือ
ครับ
ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ตอนมานำมาคนแรกนะคะแต่ตอนนี้ปรากฏว่า ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วค่ะมีคนเดียว นี่นะคะ ตึงหมดทั้งขาเลยค่ะไม่ไหวแล้ว ทางไหนทางนี้เหรอ
เห็นแสงสว่างไหมครับ
ทางนี้นะคะ ไปค่ะ
ครับ ตอนนี้เราเจอแสงสว่างแล้วครับบรรลุจุดหมายแล้ว
โอ้โห ออกมาเหมือนเป็นคนละโลกกับที่เดินปีนเขามาเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือเราเดินตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็คือเขตแนวสูงสุดของป่าปกปักนะครับ
อ๋อ นี่ตรงเป็นเขตแนวสูงสุดของพื้นป่า
ครับ จะเป็นจะเป็นสันเขาครับ
ค่ะ อย่างตรงนี้คือเดินต่อไปเรื่อยๆ อีกเท่าไหร่คะ
ก็ไม่ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
ก็จะไปเจอกับเส้นที่เรา มาสำรวจเอาไว้ใช่ไหมคะ หรือยังไง
ก็เวลามาสำรวจนะครับปกติจะแบ่งเป็นประมาณ สามสี่ เส้นทางครับก็เป็นชุดเป็นชุดแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วเส้นทางที่พาขวัญมานี่ทีมงานเคยมาแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
เคยมาเคยมาครับ
นึกว่าเปลี่ยนเส้นทางมาอีกเส้นทางหนึ่ง
ไม่ครับ ก็จะแบ่งทีมงานเป็นชุดเป็นชุดนะครับ
ค่ะ
ว่าสำรวจพืชชุดหนึ่งสัตว์ชุดหนึ่งแล้วก็ชีวภาพครับ
อืมค่ะ ก็คือเรียกว่าเป็นการสำรวจอย่างครอบคลุมเพื่อให้ได้ข้อมูลมากที่สุด
ครับ ครับ
ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วค่ะพอเจอเส้นทางแบบนี้ความเหนื่อยเมื่อกี้ปลิดทิ้งหมดเลยค่ะ
ครับ
นำทางเลยค่ะบางอ้ำไปค่ะ
ครับ เราก็มาถึงจุดที่ปักป้ายพื้นที่ป่าปกปักแล้วครับ
อ๋อค่ะ อย่างบริเวณที่เราปักป้ายลงพื้นที่ป่าปกปักตรงนี้มีความสำคัญยังไงอะคะ
ครับก็เป็นเหมือนการประกาศให้ชาวบ้านเขารับรู้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ครับเทศบาลได้เสนอ เอ่อ ไป
ค่ะ
ยังโครงการนะครับว่าจะเข้าร่วมสนองโครงการพระราชดำรินะครับโดย
อืม
นำเข้าเป็นเป็นพื้นที่ป่าปกปักนะครับ
ค่ะ ก็คือบอกให้รู้ว่าตรงนี้น่ะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ห้ามมาทำลายเด็ดขาดใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนี้จะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวจะไปการเป็นการสำรวจพันไม้ครับ
สำรวจพันไม้นะคะ
ครับ พันไม้พันสัตว์นะครับ
ค่ะ ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ เห็นพี่เขายืนรอกันแล้ว
ใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
พันไม้พันสัตว์ที่นี่ที่เราเคยสำรวจมามีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีที่พบเยอะนะครับก็จะเป็นต้นต้นหมากนะครับต้นสีแดงๆแบบนั้นนะครับแล้วก็ต้นสักนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เอ่อมันจะมีพืชที่เป็นสมุนไพรก็เยอะครับ
ค่ะ อย่างเมื่อเรามาสำรวจพันไม้พันสัตว์ที่นี่แล้วต่อไปจะ อ่า มีกระบวนการยังไงต่อไปหลังจากนี้
คือเราจะนำข้อมูลที่สำรวจได้ทั้งหมดนะครับไปจัด ทำเป็นทะเบียนทรัพยากรนะครับ
อื ม ค่ะ ก็คือสำรวจทั้งหมดเพื่อที่จะให้รู้ว่าภายในผืนป่าที่เขาช่องติงมีอะไร มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างใช่ไหมคะเพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะทำการอนุรักษ์ต่อไปอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ บังอ้ำนำทางเลยค่ะงั้น
ประวัติ Khongkwan ช่องติง เป็นพื้นที่ อนุรักษ์ ตั้งแต่ยาวนานแล้ว และก็ มีบ่อน้ำ ของชุมชนหรือว่าของชาวบ้านมีอยู่หลายบ่อ แล้วก็ชาวบ้านได้ขุดกันพาไป ใช้ประโยชน์ของแต่ละ หลังแต่ละหลังแล้วก็มีบ่อกลางคือเป็นบ่อของมัสยิด ซึ่งใช้ประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งน้ำ ใช้ได้ทั้งปีและส่วน ในพื้นที่ป่าแห่งนี้ เป็นป่าอนุรักษ์ซึ่งทางเทศบาลได้ เอาป้ายโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นป่าปกปักเพื่อให้ชาวบ้านได้รู้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ อนุรักษ์ ช่วยกันดูแล พันธุ์พืชหรือว่าต้นไม้ต่างๆซึ่งมีอยู่ในพื้นที่นี้หลายชนิด และทางโครงการของเทศบาล ได้นำต้นไม้ต่างๆลงในบัญชี ของพันไม้ และทางเทศบาลได้รวบรวมข้อมูลบริเวณพื้นที่ป่าแห่งนี้ เป็นพื้นที่ดูแลในทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านแต่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่ที่หนึ่ง บ้านลุโปตำบลพรุในเป็น ควนช่องติง ใช้ชื่อว่าควนช่องติงบ้านลุโปหมู่ที่หนึ่งตำบลพรุในครับนี่คือเป็นพื้นที่ของที่เทศบาลเข้ามา ดำเนินการ ต่อไปในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ
วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลพรุในร่วมเดินทางมากับขวัญด้วยนะคะทำให้ขวัญได้เห็นภาพการทำงาน การสำรวจ การปกปักพื้นป่า ในกิจกรรมสำรวจพื้นที่ป่าปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ณ บริเวณพื้นที่ป่าปกปักควนช่องติง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงาค่ะ
อันนั้นคืออะไรคะในโทรศัพท์
เป็นการจับ จี พี เอส ตำแหน่งของพันไม้ครับ
อ๋อ
เล่มทะเบียนนั้นก็จะมีพิกัดของพันไม้ด้วยว่าอยู่ตำแหน่งไหน
บางอ้ำค่ะอย่างด้านหลังเราจะเห็นพี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
ครับตอนนี้น้องๆเขากำลังสำรวจพันธุ์พืชนะครับ ก็จะมีการ
ค่ะ
โดยที่ว่าเรานำปราชญ์ชาวบ้านมาด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
พืชบางชนิดน้องๆเขาก็ไม่รู้จักนะครับ
ค่ะวิธีการสำรวจพันธุ์พืชนะคะต้องทำยังไงบ้างขั้นตอน
ครับ เราก็ต้อง ก็วางแนวทางในการสำรวจนะครับก็คือเอ่อที่เราวางไว้ก็คือการใช้แนวทาง
ค่ะ
การเดินนะครับเดินเส้นทางธรรมชาติในการสำรวจครับ
อืม ค่ะเมื่อกี้เห็นว่ามีการพอเจอสมมุติต้นไม้ที่เราสำรวจที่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 เราต้องการก็คือต้องแบบขนาดต้นประมาณไหนคะ
ก็คือเราจะเลือกสำรวจ พืชที่มีความสำคัญก่อนนะครับ
อื ม
ครับไม่ไม่ไม่จำกัดขนาดครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราเจอพืชที่มีความสำคัญแล้วประมาณกี่ต้นได้ที่เรามาสำรวจไว้
ตอนที่ว่าสำรวจไปเมื่อกี้ก็ได้ประมาณเกือบจะสิบต้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ พอเราสำรวจเจอพืชที่มีความสำคัญแล้วเราทำยังไงกับตรงนั้นนะคะ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นต้นอะไรยังไง
เขาจะมีขั้นตอนในการสำรวจนะครับก็คือ
อืม
เอ่อเราก็ต้องถามปราชญ์ชาวบ้านก่อนว่าต้นนี้ก็คือชื่ออะไรนะครับถามชื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณประโยชน์สรรพคุณต่างๆนะครับแล้วก็ น้องๆก็จะทำการวัดขนาดนะครับวัดขนาดแล้วก็ติดรหัสนะครับ
อืม
แล้วก็มีการถ่ายภาพ ถ่ายภาพทัศนวิสัยทั้งทั้งลำต้น ใบดอกทุกอย่างนะครับแล้วก็มีการจับพิกัดตำแหน่งของพันไม้นะครับ
ค่ะ นั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดเรามาในรอบถัดไปเราก็จะสามารถรู้ทันทีว่าต้นตรงนี้นั้นอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ บริเวณไหนของที่เขาช่องติงตรงนี้
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังแบบ
ครับ
วัดกันอยู่นะคะ ก็จะมีเครื่องมือของเทศบาลเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็จะใช้เครื่องมือพื้นฐานก็คือโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์อืม
ครับ
ก็คือลงโปรแกรมมาไว้
ก็จะมันจะมีอยู่ในเครื่องแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
การเดินทางมาดูป่าต้นน้ำที่เขาช่องติงวันนี้เพื่อสำรวจและเก็บข้อมูล ทรัพยากรพืช สัตว์ ชีวภาพ และภูมิปัญญา เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากเขาช่องติงแล้วนะคะ เราไปสำรวจป่ากันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หน้าหาด เรียกว่าเป็นอ่าว
ท่าแค
ท่าแคนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะมาสัมผัสความสวยงามที่นี่นะคะ จาก ยอดเขาสู่ท้องทะเลนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เส้นทางเดินไปอ่าวท่าแคก็คือเส้นทางดินลูกรังที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดเล็กๆตลอดทางค่ะ ระหว่างทางเดินเกิดอะไรขึ้นกับขวัญต้องไปชมกันค่ะ
สบาย ทางเรียบทางง่ายมากเดินง่ายมากค่ะ
เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ ไม่ลืม
สบาย ทางเรียบทางง่ายมากเดินง่ายมากค่ะ ดีนะพี่เขายึดติดใช่ไหม
ไม่ครับยึดตอนล้มนะครับ
ก็หันไปหาเลย
เอาละค่ะ หลังจากที่ล้มก้นกระแทก เพราะเส้นทางไม่เรียบ หรือเพราะขาขวัญไม่มีแรงแล้วจริงๆ และอาหารเช้าก็คงหมดไปตั้งแต่เดินขึ้นเขาช่องติงแล้วค่ะ ความเจ็บปวดก็หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อพบกับภาพความสวยงามของทะเลสวยๆ ที่อ่าวท่าแคค่ะ
มาถึงแล้วค่ะอ่าวท่าแคค่ะ
Signature ของการเดินทางวันนี้ก็คือข้าวห่อใบตองมื้อเที่ยงของพวกเรานี้ละค่ะเป็นแบบธรรมชาติมากๆค่ะข้าวห่อใบตองกับอาหารแห้งทานกับน้ำพริกและผักสดบอกเลยนะคะว่าเจอแบบนี้หายเหนื่อยเลยค่ะ
หลังจากที่เราเดินลงมาจากเขาช่องติงนะคะก็จะมาทานอาหารกันที่นี่นะคะที่อ่าวท่าแคนั่นเองนะคะวันนี้ข้าวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะข้าวห่อใบตองนะคะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะมีข้าวนะคะนี่แกะมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทานคู่กับมีปลาเค็มนะคะปลาทอดแล้วก็น้ำพริกนะคะก็ทานคู่กับผักพื้นเมืองนี่แหละค่ะเดี๋ยวทานกันเลยนะคะมาทานกันเลยค่ะพี่มาเอามาแกะเลยอ่ะแบ่งไป แกะเลยค่ะ อันนี้ของหนูใช่ไหมโอเค น่าทานมากค่ะ
นี่คือสภาพความสมบูรณ์ของพื้นป่าเขาช่องติงในตำบลพรุในเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาพื้นป่าต้นน้ำของชุมชนที่ปกคลุมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์วันนี้เรายังมีผืนป่าธรรมชาติแห่งนี้ให้ได้เห็นนั่นเป็นเพราะว่าความสามัคคีของชาวบ้านที่นี่ที่ออกมาร่วมกันปกปักและอนุรักษ์ผืนป่าของชุมชนซึ่งเป็นทั้งป่าต้นน้ำอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งอาหารของชุมชนและสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยความสมบูรณ์ของผืนป่าเขาช่องติงเพื่อการยังชีพ เพราะเหตุนี้การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมจึงไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งหรือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือเทศบาลตำบลพรุในแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องช่วยกันร่วมมือกันอย่างจริงจังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตเพื่อวันพรุ่งนี้ของลูกหลานเราต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าความงดงามในพื้นที่ของเทศบาลตำบลพรุในนั้นสวยงามจริงๆนะคะทั้งความสมบูรณ์ของผืนป่าป่าไม้นะคะที่เขาช่องติงที่เราได้ขึ้นไปสัมผัสกันรวมถึงความงดงามของที่อ่าวท่าแคแห่งนี้นะคะเรียกว่าวันนี้ขวัญได้มาเห็นพลังความรักความสามัคคีรวมถึงกิจกรรมดีๆนะคะในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะที่เทศบาลตำบลพรุในนั้นได้จัดทำขึ้นมาเพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ที่จะให้เกิดความยั่งยืนนะคะให้ลูกหลานนั้นได้มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์นะคะเพราะว่าที่เขาช่องติงนั้นถือว่าเป็นป่าต้นน้ำที่สำคัญของชุมชนนะคะที่ชาวบ้านนั้นได้เป็นน้ำกินน้ำใช้ของชาวบ้านนั่นเองนะคะวันนี้เรียกว่าได้สัมผัสความงดงามตั้งแต่ยอดเขามาสู่ท้องทะเลนะคะเรียกว่าเต็มอิ่มกับการเดินทางมาที่ เกาะยาวใหญ่นะคะ ที่เทศบาลตำบลพรุในจริงๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ